บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่แปดเดือนตุลาคมในหัวข้อเรื่อง การควบคุมตนเองด้วยกำลังของพระเจ้า และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏในพระธรรมสองเปโตรบทที่หนึ่ง ข้อที่สามถึงข้อที่สิบนะครับ พระธรรมสองเปโตรบทที่หนึ่ง ข้อที่สามถึงข้อที่สิบ ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ด้วยเห็นแล้วว่า ฤทธิเดชของพระองค์ได้ให้สิ่งสารพัดแก่เรา ที่จะให้มีชีวิตและมีธรรมโดยรู้จักพระองค์ ผู้ได้ทรงเรียกเราด้วยพระสิริและความล้ำเลิศของพระองค์ พระองค์จึงได้ทรงประทานพระสัญญาอันประเสริฐและใหญ่ยิ่งแก่เราเพื่อว่า ด้วยเหตุเหล่านี้ ท่านทั้งหลายจะพ้นจากความเสื่อมโทรมที่มีอยู่ในโลกนี้เพราะตัณหา และจะได้รับส่วนในสภาพของพระองค์ เพราะเหตุนี้เอง ท่านจงอุตส่าห์จนสุดกำลังที่จะเอาคุณธรรมเพิ่มความเชื่อ เอาความรู้เพิ่มคุณธรรม เอาความเหนี่ยวรั้งตนเพิ่มความรู้ เอาขันติเพิ่มความเหนี่ยวรั้งตน และเอาธรรมเพิ่มขันติเอาความรักฉันพี่น้องเพิ่มธรรม และเอาความรักคนทั่วไปเพิ่มความรักฉันพี่น้อง ถ้าท่านทั้งหลายเพียบพร้อมด้วยของประทานเหล่านี้แล้ว ก็จะกระทำให้ท่านเกิดประโยชน์ และเกิดผลที่ได้ซาบซึ้งในพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา เพราะว่าผู้ใดที่ขาดธรรมเหล่านี้ก็เป็นคนตาบอดตาสั้น และลืมไปว่าตนได้รับการชำระให้พ้นความผิดบาปแล้ว เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย จงยิ่งอุตส่าห์กระทำตนให้เป็นไปตามที่พระเจ้าทรงเรียกและทรงเลือกท่านไว้แล้วนั้นเพราะว่าถ้าท่านประพฤติเช่นนั้น ท่านจะไม่พลาดจากทางที่นำไปสู่ความรอด คุณผู้ฟังครับ การทดลองในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นที่รู้จักกันในชื่อการทดลองมาร์ชเมลโล ได้ถูกพัฒนาเพื่อวัดความสามารถของเด็ก ในการยับยั้งใจต่อความปรารถนาของพวกเขา นะครับ เด็กๆได้รับขนมมาร์ชเมลโลคนละหนึ่งอัน แต่มีข้อแม้ว่าถ้าพวกเขาอดใจไม่กินมันภายในสิบนาที พวกเขาจะได้ขนมชิ้นที่สอง นะครับ ประมาณหนึ่งในสามของเด็กทั้งหมด สามารถอดใจรอรางวัลที่ใหญ่กว่าได้ แต่หนึ่งในสามที่เหลือก็กินขนมหมดภายในสามสิบวินาที คุณผู้ฟังครับ เราอาจต้องต่อสู้ กับการควบคุมตนเองเมื่อได้รับข้อเสนอที่เราปรารถนา แม้รู้ว่าเราจะได้รับประโยชน์มากกว่าในอนาคตถ้าเราเรียนรู้ที่จะรอคอย นะครับ กระนั้นเปโตรก็ยังกระตุ้นให้เรา เพิ่มเติมความเชื่อ ด้วยคุณธรรมหลายประการ รวมถึงการควบคุมตนเองด้วย ด้วยความเชื่อที่มีในพระเยซู เปโตรได้หนุนใจให้ผู้อ่าน และพวกเราเติบโตขึ้นด้วยคุณธรรม ความรู้ ความเหนี่ยวรั้งตน ขันติ ธรรม ความรักฉันพี่น้อง และความรักคนทั่วไปอย่าง เพียบพร้อมเพื่อเป็นสิ่งยืนยันถึงความเชื่อ นะครับ ถึงแม้คุณธรรมเหล่านี้จะไม่ได้ทำให้เราได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้า หรือเป็นหลักประกันที่อยู่ของเราบนสวรรค์ก็ตาม แต่เป็นสิ่งยืนยันทั้งตัวของเราเองและคนที่เรามีปฏิสัมพันธ์ ถึงความจำเป็นที่เราต้องฝึกการควบคุมตนเอง ในขณะที่พระเจ้าประทานสติปัญญาและกำลังเพื่อให้เราทำได้ และที่ดีที่สุดก็คือฤทธิเดชของพระองค์ได้ให้สิ่งสารพัดแก่เรา ที่จะให้มีชีวิตและมีธรรม ซึ่งเป็นชีวิตอันเป็นที่พอพระทัยพระองค์ โดยฤทธิอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ คุณผู้ฟังครับ ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า คุณได้ศึกษาพระลักษณะของพระคริสต์จากใคร และคุณจะพัฒนาสิ่งเหล่านั้นในชีวิตของตนเอง ขณะที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งจำเป็นให้กับคุณได้อย่างไร และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับ ช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่พระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์ทั้งหลายขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงโปรดสร้างลักษณะนิสัยที่สะท้อนถึงพระเยซู เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะสำแดงถึงความดีงามของพระองค์ให้แก่ ผู้คนที่อยู่รอบตัวข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้แก่โลกนี้ได้สัมผัส จึงอธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พันธกิจมานาประจำวันขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมนมัสการขอบคุณพระเจ้าในงาน ยี่สิบห้า ปีแห่งการเลี้ยงดูมานาประจำวัน สีสันและบรรยากาศภายในงาน พบกับการนมัสการขอบคุณพระเจ้า ร่วมกับวง My Songs for Jesus ฟังคำพยานหนุนใจชีวิตและบทเพลงพิเศษเพราะๆจากศิลปินสนุกกับกิจกรรมต่างๆพร้อมกับสื่อสิ่งพิมพ์มากมายของพันธกิจมานาประจำวันนอกจากนี้พร้อมแล้วของที่ระลึกจากทางทีมงานท่านใดที่สนใจเข้าร่วมงานครั้งนี้สามารถลงทะเบียนด้วยการกดลิงก์ที่ทางทีมงานได้แชร์อยู่ด้านล่างหรือโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก งานครบรอบ ยี่สิบห้า ปีแห่งการเลี้ยงดูมานาประจำวันจัดที่คริสตจักรใจสมานสุขุมวิทซอยหกกรุงเทพมหานครวันเสาร์ที่ สิบเก้า เดือนพฤศจิกายนคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสอง เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีประตูเปิดเข้าร่วมงานตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปแล้วพบกันนะครับในงาน ยี่สิบห้า ปีแห่งการเลี้ยงดูมานาประจำวัน
ให้ทุกดวงตาได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ ขององค์พระเจ้าให้ทุกชีวิต
คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังทีมงานของเราผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และ โทรศัพท์พูดคุยเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก ถึง เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้ พบกันใหม่กับมานาประจำวันในครั้งต่อไปขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
เพราะในโลกใบนี้ ต้องมีแสงสว่างนำทางมีคนมากมายหมดหวังต้องการรักเติมในใจ ในค่ำคืนมืดมัวให้ข้าเป็นแสงสว่างส่องไป บอกกับคนมากมายเรื่องพระองค์ ขอทรงตรัสในใจ มีสิ่งใดที่ข้าควรทำให้พระองค์นำความคิดให้เป็นเหมือนน้ำพระทัย ให้ทุกคนชื่นชมเมื่อเห็นพระองค์ยิ่งใหญ่เพียงไหน มอบร่างกายและจิตใจเพื่อรับใช้ประกาศพระนาม ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระ องค์ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป เพราะในโลกใบนี้ ต้องมีแสงสว่างนำทาง มีคนมากมายหมดหวังต้องการรักเติมในใจ ในค่ำคืนมืดมัวให้ข้าเป็นแสงสว่างส่องไป บอกกับคนมากมายเรื่องพระองค์ ขอทรงตรัสในใจ มีสิ่งใดที่ข้าควรทำให้พระองค์นำความคิดให้เป็นเหมือนน้ำพระทัย ให้ทุกคนชื่นชมเมื่อเห็นพระองค์ยิ่งใหญ่เพียงไหน มอบร่างกายและจิตใจเพื่อรับใช้ประกาศพระนาม ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป